สวัสดีครับ ผมเอจาก JR Aluminium and Glass ครับ และวันนี้เอพามาดูอีกหนึ่งผลงานการต่อเติมพื้นที่ด้านข้างตัวบ้านครับที่โครงการนันทวันบางนากมเจ็ดครับซึ่งการต่อเติมพื้นที่บ้านหลังนี้นั้นนะครับเป็นพื้นที่ด้านข้างตัวบ้านหลังหัวมุมนะครับจึงทำให้มีพื้นที่ในการต่อเติมมากพอสมควร เดิมทีตรงนี้เป็นสวนหินทั้งหมดเลย แต่ทางเจ้าของบ้านมีการปรับปรุงพื้นที่หรือว่า renovate ตรงนี้ครับให้กลายเป็นสระว่ายน้ำและผลงานที่ทาง JR เข้ามาต่อเติมนั่นก็คือในส่วนของเรือนกระจกที่อยู่ทางด้านหลังของ A ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเป็นเหมือนแบบ Glass house นะครับเป็นสไตล์แบบนอร์ดิกนะครับเพราะว่ามีหลังคาเป็นทรงจั่ว ซึ่งต้องบอกว่ามีความสวยงามมาก แล้วก็ในรายละเอียดตรงนี้นะเหมาะมากเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาการต่อเติม Glass House ที่เป็นหลังคากระจกเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยมีการเสริมโครงเหล็ก support เพื่อที่จะรองรับการติดม่านม้วนไฟฟ้าเพื่อที่จะ กันความร้อนในการใช้งานจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดด้านในมีอะไรกันไหนตรงไหนกันบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แล้วจุดแรกในก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในตัวห้องกันนะครับก็คือบริเวณด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะเดินจากด้านนอกของตัวห้องนี้เข้าไปด้านในตรงนี้ได้ด้วยชุดประตูบานเฟี้ยมครับชุดประตูบานเฟี้ยมนี้เราแบ่งเป็นทั้งหมดหกบานนะครับความกว้างเนี่ยอยู่สักประมาณสี่เมตรความสูงของตัวบานกระจกประตูเนี่ยอยู่สักประมาณสองเมตรห้าสิบแล้วก็มีช่องแสงด้านบนสูงขึ้นไปครับวิธีการเปิดเนี่ยก็จะใช้การเปิดคู่ตรงกลางนะครับก็คือเปิดไปฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดไปฝั่งขวานะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นการออกแบบที่ทำให้ประตูเนี่ยหกบานเนี่ยสามารถเลื่อนเปิดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การเลื่อนเปิดนั้นบานเฟี้ยมเนี่ยเป็นชุดประตูที่สามารถที่จะเปิดกว้างได้สุดเลยสามารถเชื่อมพื้นที่พื้นที่นะครับภายในตัวห้องกับพื้นที่สระว่ายน้ำตรงนี้เข้าหากันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วเมื่อเราเปิดโล่งแล้วเนี่ยเราก็ยังมีในส่วนของชุดมุ้งจีบนะครับที่ต้องบอกว่ามีความสวยงามมีความทันสมัยนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้หลักๆเลยก็คือเมื่อเราเปิดห้องกระจกโล่งแล้วเนี่ยมุ้งจีบก็จะช่วยกันยุงแล้วก็กันแมลงกันฝุ่นอะไรต่างๆได้พอสมควรเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วครับลองสังเกตที่ด้านบนของ A ตรงนี้ดูนะครับมันก็จะมีในส่วนของหลังคากันสาดนะครับซึ่งเป็นหลังคากันสาดกระจกใสลามิเนตห้าบวกห้ามิลครับก็ยื่นออกมาสักประมาณเมตรกว่าๆนะครับตามแนวยาวของตัวห้องนี้ก็ทำให้ห้องเนี่ยสามารถที่จะกันฝนสาดเข้าไปภายในตัวห้องได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อเลยครับ แล้วเมื่อเราเข้ามาด้านในตัวห้องนี้นะครับก็พื้นที่การต่อเติมห้องกระจกของที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่อยู่สักประมาณสิบแปดตารางเมตรนะครับแล้วก็ หลังจากการต่อเติมขึ้นมาเนี่ยราคาบางคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าพื้นที่ประมาณสิบแปดตารางเมตร glass house ลักษณะแบบนี้ราคาเนี่ยอยู่สักประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับซึ่ง เจ็ดแสน เนี่ยยังไม่รวมในส่วนของงานตกแต่งภายในแล้วก็งานพื้นของทางเจ้าของบ้านด้วยนะครับต้องบอกว่าต่อเติมขึ้นมาเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นห้องเลี้ยงเด็กดูวิวสวยๆด้านข้างตัวบ้านได้อย่างสวยงามเลยนะครับแล้วหลังคาตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหลังคากระจกแบบทรงจั่วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งหลังคาทรงจั่วเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสมกับสภาพอากาศในเมืองไทยเพราะว่ามันสามารถถ่ายเทความร้อน ได้เป็นอย่างดีนะครับ ความสูงของห้องนี้อยู่ประมาณสักสามเมตรห้าสิบเลยค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็โปร่งมากๆนะครับ แล้วท่านก็ไม่ต้องกังวลมากไปนะว่าหลังคากระจกแบบนี้มันจะร้อนไหมนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะกันความร้อนได้ไม่ดี เพราะมันเป็นโปร่งแสงเน้นในเรื่องของความสวยงามครับ แต่ในความสวยงามนั้นเราสามารถป้องกันความร้อนได้นะครับ ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีการติดม่านม้วนไฟฟ้านะครับ ซึ่งสามารถเลื่อนปิดแล้วก็เลื่อนเปิดได้นะครับ แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าคานต่างๆของเราเนี่ยบนหลังคาเนี่ยสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้นะครับ มีการเสริมคาน support เข้าไป เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักกระจก น้ำหนักมอเตอร์ของม่านม้วนไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากจะติดหลังคากระจกแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ หรือว่าถ้าจะไม่ติดม่านม้วนไฟฟ้า ท่านก็จะใช้เป็นไอเดียแบบอื่นๆ ก็อาจจะติดฟิล์มเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับ แล้วโดยรอบทั้งหมดของ A ตรงนี้เลยเนี่ยก็เป็นอย่างที่บอกไปเป็นพื้นที่นั่งเล่นใช่ไหมครับ กระจกพวกนี้ก็จะเป็นกระจกบาน fix โดยรอบเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมาติดฟิล์มกรองแสงเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ จึงทำให้ห้องนี้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และด้านหลังของ A ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นพื้นที่เดิมของตัวบ้านครับที่สามารถเชื่อมจากภายในบ้านนะครับมาส่วนต่อเติม Glass House ตรงนี้ได้นะครับเดิมทีพื้นที่ตรงที่ A ยืนอยู่นี้เลยเนี่ยเป็นเหมือนเฉลียงข้างตัวบ้านแล้วก็มีเพียงแค่หลังคากันสาดแต่ทางเจ้าของบ้านก็มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่โดยทาง JR เข้ามาดูแลต่อเติมเป็น Glass House อย่างที่บอกไปนะครับก็กลายมาเป็นพื้นที่สวยๆแบบนี้ครับและในการที่เราจะออกอีกด้านหนึ่งของตัวห้องครับก็คือบริเวณด้านซ้ายมือของ A ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของ มุ้งจีบชุดนี้ครับเมื่อเราเปิดโล่งแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะออกไปด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นลานใช้งานแบบอเนกประสงค์แบบ outdoor นะครับถ้าเราเปิดมุ้งแบบนี้แล้วเราต้องการที่จะเปิดแอร์ภายในตัวห้องใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนประตูบานเลื่อนชุดนี้ได้เช่นเดียวกันครับก็ต้องบอกว่าประตูบานเลื่อนตรงนี้นั้นนะครับก็มีการใช้งานที่สะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง option ในการที่จะกั้นพื้นที่ในแต่ละส่วนนะครับเพราะว่าการใช้บานเลื่อนเนี่ยก็เปิดโล่งได้พอประมาณนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็อาจจะถูกกว่าในส่วนของบานเฟียมด้วยแต่ใช้งานได้ใกล้เคียงกันนะครับผม ชมคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ